สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่รายการข่าวการศึกษากับดิฉันนิตยาดวงแก้วค่ะ ในช่วงนี้นะคะ เริ่มต้นกันที่ปลัดกระทรวงการพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์ พร้อมภาคีเครือข่าย ลงพื้นที่ช่วยเหลือครอบครัวกลุ่มเปราะบาง ย้ายเข้าบ้านใหม่ที่เคหะรามอินทราซอยคูบอน 27 พร้อมใช้สมุดพกครอบครัวช่วยแก้ปัญหาความยากจนค่ะ นางพัชรีอารยกุล ปลัดกระทรวงการพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์หรือพม.พร้อมด้วยผู้บริหารหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง ภายใต้ความร่วมมือโครงการบูรณาการเพื่อพัฒนาคุณภาพชีวิตกลุ่มเปราะบางรายครัวเรือน ระหว่าง 12 กระทรวง 1 หน่วยงาน ได้ลงพื้นที่บูรณาการร่วมกันในการให้ความช่วยเหลือครอบครัวกลุ่มเปราะบาง ที่ประสบปัญหาทางสังคมจำนวน 1 ครอบครัว ที่มีทั้งเด็กผู้สูงอายุ คนพิการและผู้ว่างงาน ภายในซอยคูบอน 30 ถนนรามอินทรา แขวงบางชัน เขตคลองสามวา กรุงเทพมหานคร โดยให้การช่วยเหลือด้วยการย้ายเข้าที่อยู่ใหม่ ณ เคหะรามอินทรา ซอยคูบอน 27 แขวงท่าแร้ง เขตบางเขน กรุงเทพมหานครค่ะ นางพัชรีอารยกุล ปลัดกระทรวงการพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์ได้กล่าวว่า การบูรณาการความช่วยเหลือครอบครัวดังกล่าว แบ่งออกเป็น 3 ระยะดังนี้ 1. ระยะสั้น คือการให้ความช่วยเหลือด้านที่อยู่อาศัย โดยจัดให้มีที่อยู่อาศัยเป็นของตนเองในโครงการของเคหะรามอินทรา ซอยคูบอน 27 อีกทั้งช่วยเหลือด้านเงินสงเคราะห์และเครื่องอุปโภคบริโภคที่จำเป็น มอบทุนการศึกษาแก่เด็กตลอดจนการดูแลรักษาสุขภาพและโรคประจำตัวของผู้สูงอายุ 2. ระยะกลาง คือการจัดการเรื่องทะเบียนบ้านเพื่อให้สามารถขอรับสิทธิและสวัสดิการของรัฐ อีกทั้งการจัดหางานทำเพื่อช่วยเพิ่มรายได้ให้ครอบครัว ตลอดจนให้คำปรึกษาแนะนำในเรื่องการดูแลด้านสุขภาพ และการรักษาพยาบาลอาการผู้ป่วยอย่างต่อเนื่อง และ 3. ระยะยาวคือประสานให้อาสาสมัครพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์ประจำหมู่บ้าน ลงพื้นที่เยี่ยมบ้านเพื่อให้การช่วยเหลือและติดตามครอบครัวอย่างต่อเนื่อง พร้อมให้ความรู้เกี่ยวกับสิทธิและสวัสดิการต่างๆ อีกทั้งให้ความช่วยเหลือด้านทุนการศึกษาของเด็ก เพื่อการศึกษาอย่างต่อเนื่อง และส่งเสริมพัฒนาการของเด็กตามความเหมาะสม รวมถึงได้ประสานศูนย์บริการสาธารณสุข ศูนย์ 24 บางเขน เพื่อติดตามการให้บริการด้านสุขภาพและอาการป่วยของผู้สูงอายุอย่างต่อเนื่อง ตลอดจนการช่วยเหลือด้านเงินทุนประกอบอาชีพ เพื่อส่งเสริมความมั่นคงด้านอาชีพของครอบครัวในระยะยาวค่ะ นอกจากนี้ได้มอบสมุดพกครอบครัวให้แก่ครอบครัวดังกล่าว ตามนโยบายของรัฐบาลที่ไม่ทิ้งใครไว้ข้างหลัง เพื่อใช้เป็นฐานข้อมูลสำหรับการบูรณาการความช่วยเหลือด้านต่างๆ ของแต่ละหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง เป็นการช่วยแก้ไขปัญหาความยากจนอีกด้วย
ก็ที่มาที่ไปก็คือว่าที่ผ่านมาเนี่ย ก็คือเรามีโครงการนะคะมีโครงการพัฒนาคุณภาพชีวิตกลุ่มเปราะบางรายครัวเรือน แล้วเราทราบว่าคุณตากับคุณยายสองท่านนี้เนี่ย ท่านประสบปัญหาภาวะยากลำบากอย่างยิ่งนะคะ คุณตาบริรักษ์กับคุณยายสุภาพเนี่ยทั้งสองท่านเนี่ยก็เคยไปออกสื่อนะคะ เพื่อที่จะขอความช่วยเหลือเพราะว่าบ้านนี้ที่ท่านเห็นว่าอาจจะเป็นทาวน์เฮาส์แต่จริงๆบ้านนี้ไม่ใช่บ้านของท่านนะคะเป็นท่านเนี่ยได้บุกรุกบ้านหลังนี้อยู่อาศัยมา15 ปี แล้วเจ้าของบ้านกำลังจะไล่ให้คุณตาคุณยายเนี่ยออกจากบ้านนะคะภายใน2 เดือนนะคะซึ่งถือว่าประสบปัญหาความยากลำบากอย่างยิ่งซึ่งพม.เองในฐานะที่ต้องดูแลนะคะต้องดูแลผู้กลุ่มเป้าหมายผู้ที่อยู่ในภาวะยากลำบากทุกกลุ่มนะคะโดยเฉพาะกลุ่มเปราะบางนะคะกลุ่มเปราะบางของพม.กลุ่มผู้สูงอายุกลุ่มผู้พิการนะคะหรือมีเด็กอยู่ในครอบครัวรวมทั้งเป็นแม่เลี้ยงเดี่ยวพ่อเลี้ยงเดี่ยวหรือเป็นกลุ่มเร่ร่อนไร้บ้านอะไรต่างๆเพราะฉะนั้นเนี่ยเป็นภาระหนึ่งซึ่งเราได้ร่วมมือกันกับ12 กระทรวงนะคะแล้วก็หนึ่ง หน่วยงานนะคะก็คือกทม.นะคะที่จะเข้ามาดูแลพัฒนาคุณภาพชีวิตกลุ่มเหล่านี้ให้มีคุณภาพชีวิตที่ดีเมื่อพอเราทราบข่าวของคุณตาคุณยายนะคะซึ่งประสบปัญหาความเดือดร้อนก็เลยให้ทีมงานลงมาดูว่าคุณตาคุณยายประสบปัญหาเดือดร้อนเรื่องอะไรก็ทราบว่าเรื่องบ้านแล้วก็จริงๆแล้วเดิมเนี่ยคุณตาคุณยายเนี่ยอยู่ด้วยกันแค่2 คนนะคะแต่ว่าคุณตาก็สูงอายุคุณยายก็เป็นอัมพฤกษ์ครึ่งซีกนะคะซึ่งการทำมาอาชีพคงไม่ได้แล้วนะคะในภาวะยากลำบากแบบนี้ก็ลูกชายนะคะก็กลับเข้ามาดูแลนะคะพอพาหลานมาด้วยซึ่งรายได้ของครัวเรือนนี้มีจากฝ่ายที่เป็น ภรรยาของลูกชายเนี่ยแค่คนเดียวนะคะซึ่งคิดว่าก็คงอยู่ภาวะยากลำบากที่จะ ไม่สามารถที่จะดูแลครอบครัวได้นะคะมันเบื้องต้นเนี่ยทางกระทรวงร่วมกับ12 กระทรวงกับ1หน่วยงานเนี่ยก็เลยมาดูนะคะในส่วนแรกก็คือเรา ดูแลแล้วว่าบ้านเนี่ยอยู่ไม่ได้แล้วก็เลยให้พาไปดูบ้านของการเคหะแห่งชาตินะคะซึ่งคือบ้านเอื้ออาทรนะคะซึ่งเราก็จะให้เช่าอยู่ในราคาที่ถูกนะคะเพื่อที่จะให้มีคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้นเบื้องต้นนะคะแล้วก็สองกระทรวงแรงงานเองก็มาดูเรื่องอาชีพของลูกชายนะคะซึ่งตอนนี้ยังไม่มีอาชีพอยู่เนี่ยเพื่อจะได้มีอาชีพพอที่จะเป็นหลักให้กับครอบครัวได้นอกจากภรรยาของเขานะคะแล้วในส่วนอื่นๆเราเดี๋ยวก็มาดูทุกๆเรื่องอะค่ะที่เป็นปัญหาเบื้องต้นอย่างเรื่องการศึกษาของหลานนะคะว่าอนาคตจะทำอย่างไรนะคะซึ่งอันนี้เราใช้สมุดพกครัวเรือนนะคะเรามีสมุดพกครัวเรือนเพราะฉะนั้นเราจะรู้รายละเอียดของครัวเรือนนี้ทั้งหมดนะคะซึ่งสมุดพกครอบครัวของเรา ชุดนี้เนี่ยก็จะสามารถรู้ได้ว่าหน่วยงานไหนต้องเข้ามาช่วยอะไรเพราะเราจะใช้ข้อมูลเบื้องต้นในการวิเคราะห์ปัญหานะคะว่าปัญหาเบื้องต้นของครอบครัวนี้มีปัญหาอะไรแล้วหน่วยไหนจะเข้ามาช่วยอย่างไรนะคะนี่ก็คือเป็นส่วนหนึ่งเพราะฉะนั้นเราไม่ได้ทิ้งแล้วก็อีกอย่างนึงก็คือว่าตัวของกระทรวงเองเราให้ข้าราชการทุกคนนะคะให้ข้าราชการทุกคนเนี่ย หนึ่งคนจะต้องเข้าไปดูอพม25 คน 25อพม1คนต้องดู10ครัวเรือนที่เป็นกลุ่มเปราะบางเพราะฉะนั้นข้าราชการ1คนจะต้องมีภารกิจในการดูแลครอบครัวเปราะบางเนี่ยประมาณ250ครัวเรือนนะคะซึ่งตอนนี้มีอยู่ทั่วประเทศประมาณ4,100,000ครัวเรือนในส่วนของปลัดเองนะคะในฐานะปลัดเองครอบครัวนี้ก็อยู่ในการดูแลของปลัด นะคะเพราะฉะนั้นหน้าที่ของปลัดก็คือต้องดูคุณภาพชีวิตของครัวเรือนนี้ให้เขาสามารถมีคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้นจากเดิมและก็สามารถอยู่ใน สังคมนี้อย่างมีศักดิ์ศรีคุณค่าความเป็นมนุษย์นะคะนี่อันส่วนหนึ่งที่พม.ต้องเข้ามาดูแลซึ่งพม.ดูแลคนเดียวไม่ได้อย่างที่บอกว่าก็รวมกับ12นะคะ12หน่วยงาน12กระทรวงนะคะที่จะเข้ามาช่วยและในฐานะกทม.เป็นเจ้าของพื้นที่กทม.ก็จะได้ช่วย support ในเรื่องอื่นๆอีกมากมายนะคะที่จะช่วยให้ครอบครัวนี้มีคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้นค่ะ